นะผมสวัสดีเพื่อนๆคนด้วยนะผมนะตอนนี้เรากลับมาเกม Mobile Legends นะผมนะใน part ที่ 19 กันแล้วนะผมนะสำหรับตัวละครใน part นี้นะผมนะก็ <laughs> จริงๆมีพี่ที่รู้จักคนนึงนะเขาแนะนำมาให้เล่นตัวละครตัวหนึ่งนะครับผมนะเป็นตัวละครป่านะครับนะคือแฟนนี้ <laughs> ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่เล่นเกม Mobile Legends ก็น่าจะรู้ว่ามันเป็นตัวละครยังไงเล่นยากยังไงนะครับอันนี้นะซึ่ง ไม่เล่น <laughs> ให้ดูเฉยๆแต่ไม่เล่นนะครับนะนี้แต่อย่างน้อยๆก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นตัวละครป่ากันละกันนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะว่าจะได้เล่นตัวอะไรนะครับนะตอนนี้ยังนึกไม่ออกนะฮะเดี๋ยวรอไปลุ้นที่หน้างานเอาละกันนะฮะนี้แต่ตัวละครป่านี่ผมอาจจะไม่ได้เล่นก็ได้นะฮะเนี้ยถ้าเกิดว่ามีคนอื่นหยิบไปเล่นก่อน ก็คงไม่แย่งแข่งกับเขานะครับนะนี้นะก็คงจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งเล่นนะครับอันนี้ได้ไหมถ้ามีคนจองป่าปุ๊บเราก็ขอบายนะป่ายังเหรอยังไม่มีเหรออ๋อนี่ไงมาแล้ว <laughs> มีการ delay นิดนึงนะฮะดึงจังหวะดึงเชิงให้แบบว่าเขาเรียกไงนะให้เขาหยิบก่อนนะฮะ เหลือตัวอะไรอ่ะ fighter ตัวนี้ไปอันนี้แน่เลยไป offlane เหรอเอ้าเขาแย่งกัน offlane แล้วนะเหลืออะไรอ่ะเหลือตัวเวทกับนักยิง carry นะฮะไปตัวเวทไหม <laughs> โอเคได้ไปเวทแล้วล่ะนะฮะถ้างั้นเดี๋ยวตัวเวทเดี๋ยวผมเล่นจูชินละกันนะฮะนี้เซต item ที่ผมเอามาก็เป็นเซตนี้นะผมนะอันนี้นะแม่งพูดเกี่ยวกับตัว assassin ตัวป่าต้องนานนะครับอันนี้นะสรุปแล้วได้เล่นจูชินตัวเวท <laughs> มันก็ช่วยไม่ได้นะเพราะว่าตัวป่าเขาหยิบไปแล้วไงนะฮะจริงๆผมก็นะจริงๆผมก็ไม่ได้ขัดหรอกว่าจะเล่นตัวป่าอะไรเงี้ยแต่คือแบบเห็นเพื่อนในทีมเราหยิบไปแล้วไงเราก็ไม่อยากหยิบแย่งกับเขาอะไรเงี้ยใช่ไหมคุณผู้ชมไปหยิบแย่งกับเขามันก็แบบดูกระไรอยู่ใช่ป่ะ <laughs> มาแล้วมาเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะฮะลืมดูว่าเลนกลางเราเจอใครวะเนี่ยนานะเหรอหรือเซเลน่าผมว่าเซเลน่าน่าจะไป sup หรือเปล่าแต่เขายังไม่ได้ออกอันนี้เลยว่ะไม่ได้ออกรองเท้าเลยว่ะไม่แน่ใจว่ะเนี้ยนะฮะเดี๋ยวก่อนนะใครไป sup แน่น่าจะเซเลน่าแล้วแหละดูจากทรงนะฮะตัวละครจูชินก็มีความพิเศษนะฮะก็คือสามารถปล่อย skill ได้เรื่อยๆอย่างนี้นะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าโดนฮีโร่โดนคนปุ๊บ mana ก็จะลดนะอันเนี้ย ชึบดึงมาจึ๊บอย่างนี้อย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บยังไงยังไงลูกยังไง <laughs> ตัวละครจูชินก็จะเป็นตัวละครประมาณนี้นะผมนะแต่ก็ต้องดู mana ดีๆนิดนึงนะฮะนี้แอบเล่นยากนิดนึงตรง mana อะไรเงี้ยตรงควบคุมแบบ mana ควบคุมจังหวะอะไรเงี้ย เอายังไงหนุ่มกูชิออนเพื่อนเฮ้ย mana เราหมดอ่ะเพื่อนขออภัยเฮ้ยได้อยู่อย่างนั้นอย่างนั้นอุ้ยเอาว่ะได้เรื่องได้ราววันนี้นะฮะเอ้ยทำไม Xbox ไปเวทลึกจังอะเพื่อนระวังนะเข้ามานะนะเซเลน่ากับตัวมิยะเข้ามานะน่ะมาเยอะเลยแหละประเด็นอะ กูชิออนก็กำลังมาหน้าจริงๆแล้วอะเดี๋ยวก่อนนะดูดได้ปะวะ อุ้ยไม่ทันแน่เลยว่ะอุ้ยไม่ทันเพื่อนถอยก่อน mana เราหมดอะ ไม่น่ารอดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ชูโดน โอเคช่วยได้แค่นั้นนะเพื่อนฝากด้วยนะ อุ้ยยังไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบได้หลบได้หลบการปามีดได้อันนี้เอาเรื่องเอาเรื่องเดี๋ยวก่อนนะโอ้โหไม่ได้ฟาร์มไม่ได้ฟาร์มไม่ได้อันนี้เลยว่ะแป๊บนึงนะเฮ้ยอย่ามาเยอะดิเพื่อนขอร้องขอร้อง อย่ามาเยอะอย่ามาเยอะไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาแค่นี้พอโอ้โหแม่งมันตอดเราไม่พัก เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เกือบโดน ระวังนะเพื่อนเกนเจอร์ไอตัวเซเลน่าเหมือนจะขึ้นไปแล้วนะ ตอนนี้เลนเราหายว่าเนี้ยบอกเพื่อนก่อนแล้วกันนะนี่ไงขึ้นไปบนแล้วจริงด้วยนะฮะเดี๋ยวเราฟาร์มก่อนเดี๋ยวเราฟาร์มเอาเวล4ก่อนนะครับอันนี้ หุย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 อีน้องนานานี่มันแสบนะเนี่ยมันร้ายนะเนี่ยนะแป๊บหนึ่งนะจี้ก่อนจี้เล่นๆก่อนนะฮะ เอ้ยตายปะน้องตายปะน้องตายปะน้องมานี่ มานี่แม่งจะเอา passive น้องให้แตกอะแม่ง passive ไม่แตกว่ะโอ้โหเสียดายจังอันนี้นะฮะเพราะว่าน้องนานานี่มีความสามารถพิเศษนะผมนะสามารถเขาเรียกไงนะสามารถกันตายได้1ครั้งนะครับอันนี้นะถือว่า skill ถือว่าโกงนิดนึงนะครับอันนี้นะแต่ก็ไม่มากไม่มากนะฮะเนี้ยแต่ก็โอ้โหเกนเจอร์ <laughs> เอ้ยอย่ากูชิออนอย่ากลิ้งมานะมึงเฮ้ยมันกลิ้งมาว่ะของจริงอันเนี้ยของแท้ของแท้ของแท้ไม่เอาเพื่อนเพื่อนไม่เอาเหรอเพื่อนไม่เอาเหรอ เพื่อนมาหน่อยมาหน่อยเพื่อนมาหน่อยขอร้อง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  ไม่มาเลยเฮ้ยเพื่อนฮายาบุสะโอ้โหนี่กูเอาคนเดียวแล้วเนี่ยมึงทำอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ยฮายาบุสะทำอะไรวะฮายาบุสะเล่นเป็นหรือเปล่าเนี่ยฮายาบุสะ ulti ไปแล้วด้วยนะฮะเนี้ยเราขอกลับนะเพื่อนเดี๋ยวก่อนผมขออนุญาตฟาร์มก่อนแล้วกันนะขอให้ได้ของ1ชิ้นก่อนแล้วกันนะของชิ้นแรกคืออะไรอ่ะอ๋อกระทาเพิ่มเลือดนะครับอันนี้นะโอเคก็ได้อยู่นะครับอันนี้เดี๋ยวเราไปช่วย Xbox ก่อนนะอันเนี้ยแต่ว่า Xbox เขา <laughs> Xbox เขาลูดอันนี้ไปหมดเลยว่ะลูดตังหน้าป้อมไปหมดเลยแม่ง แม่งเอ้ยลืมอธิบาย skill ของจูชินนะแต่ว่าก็ดูก็น่าจะรู้เรื่องอยู่มั้ง <laughs> โคตรอย่างขี้เกียจอธิบายเลยอธิบายได้แบบโคตรยอดแย่เลยอันนี้จูชินนะผม skill 2นะถ้าเกิดว่าจี้ตัวละครฮีโร่ไปได้สักพักหนึ่งนะผมนะถ้าเกิดว่าเก็บ stat ใต้เท้าฮีโร่ได้เขาจะสามารถยกฮีโร่ได้นะผมนะแล้วก็สามารถเหวี่ยงฮีโร่ไปมาได้นะครับเข้าเข้าออกได้อันนี้อธิบายประมาณนี้แล้วกันนะฮะ skill 1จะเป็น skill ดูดความเร็วเคลื่อนที่ศัตรูนะครับผมนะไม่แน่ใจว่ามันเป็นการดูดเคลื่อนที่ศัตรูอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ก็น่าจะใช่แหละอันเนี้ยเรียบร้อยได้อยู่นะฮะนี้ไป assist 2ตัวแบบล้วนๆ item ต่อไปเราออกดาบฉะสวรรค์นะครับอันนี้นะอันนี้ก็ดีนะฮะเป็น item แบบ execute นะผมนะถ้าเกิดว่าเลือดศัตรูต่ำกว่าเกณฑ์ที่แบบว่าเขากำหนดไว้ก็จะฆ่าเลยนะครับอันนี้นะน่าจะประมาณนี้นะผมนะสำหรับเอฟเฟกของดาบฉะสวรรค์นะครับอันนี้น่าจะใช่ระวังนะเพื่อนไอ้หมอนั่นมันอยู่อ่ะไอ้อาร์ลอดอะไรนั่นน่ะเฮ้ยเนี่ยเพื่อนเพื่อนระวังนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โหไม่น่ารอดไม่รอดไม่รอด มันมาหากูแล้วมันมาหากูแล้วมันมาหากูแล้วอุ้ย โอ้ยโดนชิบหายแล้วชิบหายแล้วอย่า ฮะอย่าฮะอย่าฮะไปนู่นเลยมึงอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบไม่รอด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 แต่เพื่อนเราจะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยอีกเรื่องนึง รอดป่ะรอดป่ะรอดป่ะจี้อยู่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 สวยสวยสวยอันเนี้ยวิแต่มานาเราหมดว่ะถอยก่อนนะเพื่อนอันเนี้ยไม่ไหวแป๊บหนึ่งนะเพื่อนเรากำลังวิ่งไปภายใน2-3 นาทีเดี๋ยวก่อนนะผมขึ้นไปหามิยาดีกว่าวะได้ป่าวะไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่าแต่ว่าน่าจะได้อยู่นะเพราะว่าข้อดีของตัวละครตัวนี้คือสามารถกด skill ไปแล้วก็เดินไปได้ด้วยนะฮะนี้ถือว่าดีอยู่ เอ้ยตายตายตายนี่ไง <laughs> เจอเราซะอันนี้อุ้ยแต่ป้อมก็แตกวันนี้เสียใจจังแต่เราก็ขัดได้อยู่อ่ะอุ้ยแต่เพื่อนเขาบวกนัวกันเลนกลางวันนี้แต่เราไม่อยู่เดี๋ยวเราขอเคลียร์ creep บนก่อนละกันนะครับอันเนี้ยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเคลียร์ creep เอาตังขอไดโนเสาร์ได้ไหมเนี่ยโหจี้ <laughs> creep ไม่ค่อยจะเข้าเลยอ่ะอยากได้ไดโนเสาร์อ่ะแม่งไม่ได้วะมาเอาเต่ากับเพื่อนก็ได้อันเนี้ย ได้อยู่ได้อยู่ฆ่าได้ป่าวะน้องนานะนี่แม่งมันเสีย passive ไปยังวะเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยอะ เหมือนไอ้อาร์ลอดนี่มันจะเก่งอยู่นะโอ้โห6-2เลยเหรอนะฆ่าไป6ตัวเลยเหรอโอ้โหเอาเรื่อง ได้อยู่ปะเนี่ยสวยฆ่าได้เยี่ยมไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวมีย่างอยู่นี่หว่ามีย่างอยู่มีย่างอยู่มีย่างอยู่ก็เสร็จเราดีอันเนี้ย <laughs> เราออกฉาสวรรค์ด้วยนะฮะอันเนี้ยคือค่อนข้างการันตีคิวนะครับอันนี้นะ หลังจากนี้คือบอกเลยว่าสกอร์จะขึ้นมาเป็นของเรารัวๆเว้ยแต่ไฮบูสะก็เล่นได้เนี่ยนะฮะไม่ได้เล่นแย่นะตอนแรกเห็นไม่ช่วยเรานึกว่าเล่นไม่ค่อยเป็นนะฮะเนี้ยเหมือนจะเล่นเป็นหายไปไหนวะไอ้อาร์ลอดนี่ต้องย้ำมันสักหน่อยเหรอมั้งเนี่ยนะฮะเพราะว่าเหมือนพี่แกจะฆ่าเยอะคิวเยอะอยู่เหมือนกันเอา creep ก่อนแล้วกันไม่คุยแล้ว <laughs> ไม่คุยกับคนแล้วนี้คุยกับ creep ไปก่อนแล้วกันนี่ไงนี่ไงบวกกันแล้วบวกกันแล้วบวกกันแล้ว ได้บอกว่าโอ้โหเลือดมันเต็มเลือดมันเต็มอย่างนั้นแล้วใครจะไปสู้กับมันละฮะเนี้ย <laughs> งั้นผมเอา creep ล่างแล้วเอา creep ล่างแล้วก็เอาป้อมล่างให้แตกก่อนแล้วกันเคลียร์เป็นจุดๆไปเราจะได้เดินเข้าๆออกบ้านเขาสะดวกหน่อยหรือเปล่าไม่รู้แหละเนี้ยแต่ก็ต้องได้แล้วแหละ เลนล่างนะฮะสวยของเราทั้งหมดเลย ยังไงดีวะเดี๋ยวก่อนนะ วิน้องนานานี่แม่ง มันแสบมันแสบเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ผมกลัว late game มิยะมันเกิดจังเลยว่ะมันได้ฟาร์มอยู่นะฮะเนี่ย เตะมาเพื่อนเตะมา นี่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 จี้อยู่จี้อยู่สบายใจได้เราจี้อยู่เราจี้อยู่เรียบร้อยได้ไปนะฮะนี้เดี๋ยวก่อนนะเราเอาไอ้ตัวนี้เลยได้ไหมเราเอาหลอดเลยได้ป่าวะจริงๆก็น่าจะได้นะตามหลักนะฮะเนี้ย อุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่กล้าเข้าไม่กล้าเข้าไม่กล้าเข้าแป๊บนึงนะจี้ก่อนจี้ creep ก่อน creep ไม่รู้ตัวด้วยเนี่ย <laughs> จี้ creep แบบ creep ไม่รู้ตัวต้องให้ฮายาบุสะมาด้วยแต่ตอนนี้ฝั่งนู้นไม่มีใครตายเลยนี่หว่านะฮะได้ป่าวะก็ต้องได้แล้วล่ะเพื่อนอันเนี้ยเอาจริงๆนะ แล้วตัว carry จะไปยืนดักทำไมอ่ะงงไปเอา creep เหรอเอา creep เขายืนเอาหลอดอยู่ไปเอา creep เล็กเหรอถามจริงจริงจังปะนี่ อุ้ยผมอัพผิดแม่งผมไม่ได้อัพ skill ulti โอ้โหเวรกรรมไปอัพ skill หนึ่งเสยเนี่ยแหละเดี๋ยวก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวก่อนอย่ายังไงยังไงยังไงอย่านะโดนนะโดนนะเรียบร้อยหาสวรรค์คู่นะฮะนี้ไม่ของใครก็ของใครอะ <laughs> อย่างน้อยก็ต้องได้ป้อมกลางอะถ้าได้อันนี้มาถ้าได้หลอดมาก็ขอป้อมกลางละกันได้ปะล่ะยังไงยังไงเพื่อนยังไงยังไงเฮ้ยยังไงยังไงอย่าเพิ่งหมายถึงเราอะยังไงยังไงเอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิเอาดีก็ได้ไปดิอันเนี้ยอุ้ยเอาว่ะดูเดือดเลือดพล่านได้อยู่วะต้องได้แหละต้องได้แหละขอลองขอลอง ได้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  ฆ่าหมดแล้วฆ่าหมดแล้วอันนี้เฮ้ยเดี๋ยวผมไปดันบนก่อนนะ creep มันไม่ดันอะเฮ้ยแต่ว่า creep กลางมันดันแล้วนี่หว่านะฮะอยากเอา3ทางอะได้ปะล่ะอยากเอา3ทางอะได้ไหมมันเป็นการประมาทศัตรูเกินไปปะวะ <laughs> ไม่แน่ใจอันนี้ขอ3ทางได้ไหมได้2อยู่ สวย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  เอาเตะเอาแม่งเสือกแม่งเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วกูกลับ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 แล้ว กูกลับแล้วเว้ยแต่เขาได้กันนะเดี๋ยวก่อนนะเราจะกลับก็กระไรอยู่อันนี้ถ้าเกิดว่าเรากลับก็ไม่ได้ออกกล้องดีอุ้ยสุดยอดนะเพื่อนได้หมดเลย เรียบร้อยโอเคได้หมดเลยนะฮะอันนี้เอ็นเลยละกันอันเนี้ยไม่ประมาทแล้วไม่ประมาทแล้วเดี๋ยวทีมเขาพลิก <laughs> จริงๆการเดินขึ้นไปเอาป้อมบนเขานี่ก็ถือว่าประมาทใช้ได้นะเนี่ยอันเนี้ยนะฮะเกือบตายด้วยเอาจริงตอนนี้ทีมเราเล่นกันดีด้วยแหละนะฮะเล่นกันได้นะฮะเอ๊ะบอกถึงเขาจะเป็น support แต่เขาก็เดิน gank ดีนะครับนะฮะเดินดีอยู่นะครับนะโอ้โหออกฉากสวรรค์กัน4คนกูไม่แปลกใจเลย <laughs> อัตราร่วม fight เราเท่าไหร่อ่ะ 52% นะครับนะก็ไม่แย่นะก็ครึ่งหนึ่งนะนะฮะไม่แย่ไม่แย่อ่ะก็ประมาณนี้นะผมนะสำหรับตัวละครจูชินนะครับผมใน part ที่19นี้นะผมนะไม่แน่ใจว่าจบเร็วหรือเปล่าแต่ทุกคลิปมันก็ประมาณนี้แหละมั้งนะฮะ <laughs> ขออภัยด้วยที่ไม่ได้เล่นตัวป่าให้ดูนะครับวันนี้นะเพราะว่านั่นแหละนะเขาแย่งไปนะฮะเนี่ย <laughs> แต่เอาจริงดีแล้วที่เขาแย่งไปอันเนี้ยถ้าเกิดว่าให้ผมเล่นป่านี่เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับวันนี้นะก็ถือว่าดีแล้วนะครับนะที่เราไม่ได้เล่นป่าอันนี้โอเคผมขอบคุณทุกคนมากๆนะที่เข้ามารับชมกันจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่นะโอกาสหน้าคลิปหน้าเกมหน้าถ้าผมจะเป็นเกมแล้วผมตอนนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม